สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสตอรี่ขี้เมาอีกเช่นเดิมนะคะ มาพบกับ EP 4 แล้วค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ป่าแห่งดงตงต้นของเรานะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาหาสมุนไพรค่ะ ในการที่จะไปชงเหล้านั่นเองค่ะ ตามมาเลยค่ะ เห็นหน้าก่อน สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ไปหาสมุนไพรหรือว่ารากไม้สมุนไพรต่างๆนะคะ มาทั้งวันแล้วเหนื่อยมากๆเลยค่ะ เราจบ EP 4 ไว้เพียงแค่นี้นะคะ รอติดตามว่า EP ต่อไป เราจะทำอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย